สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ที่ 24 มีนาคม 2566 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขายหนึ่งรายการนะคะ เป็นโครงรถไถนาเดินตามบิ๊กจิ๋ว 88 หางโปร่งนะคะ คันนี้ลูกค้าจากบ้านวังหำแหจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ แวะมาอุดหนุนสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าถึงร้านของเรานะคะสำหรับร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทร 0946022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะ หรือว่าจะทางหน้าเพจ Facebook เราได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ <coughs> ขอบพระคุณลูกค้าจากวังหำแหกำแพงเพชรนะคะ ที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ตอนนี้เรายังมีให้เลือกอีก 1 2 3 4 5 6 7 7 คันนะคะ เป็นหางโปร่งหนึ่งมีเป็นหางโปร่ง 6 คันนะคะ แล้วก็หางปีกอีก 1 คันนะคะ ตอนนี้เหลือแค่นี้เลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ